สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วมื้อนี้คนตระกูลแสนสุขวิ่งเงินล้าน เลขสวยงามมื้อนี้สวยงาม สวยงามแต่อย่าเว้าไปมันสิดังมันสิอั้นค่ะ วิ่งเงินล้านงวดก่อนวิ่งเงินล้านกับเขาเด้เพิ่นวิ่งแปดกับเก้าเนาะ มาก็จับเอาที่ แปดนะ ทีนี้ไปออกเก้าศูนย์เก้าข้างล่างเนาะค่ะ มื้อนี้เลขกัน สี่ตัวนั่น ศูนย์สองแปดเก้า ศูนย์สองแปดเก้ามาศูนย์เก้าค่ะโอ้ส่วนมากจะออกล่างกันบ่ฮะแต่ก็บ่แน่เลขเพิ่นมันเป็นเลขบนล่าง อะไรคะกำแพง จ๋า ย่าทำงาน
ย่า
คะ
เค
คะ โอ้ย เอฟ ซี บายบาย เอฟ ซี หน่อยหวัดดี เอฟ ซี หน่อย ลูกว่าย่าทำงานเนี่ย ลูกว่าย่าทำงานเอ้า ลูกว่าย่าทำงานสิออกไปกับของบายบายสั่น ไปบัดนี้บายบาย ไปให้ลูกไป กลับเข้าห้องได้เลยค่ะ วิ่งเงินล้านคนตระกูลแสนสุขปิดประตูนะคะบ๊ายบาย โอ้ เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเนี่ย มื้อนี้เจ๊แดงสิ กำลังเตรียมตัวไปกทมค่ะเข้างาน Impact เมืองทองธานีไทยประกันเนาะคนคาดว่าจะเป็นหมื่นคนเนาะค่ะเนาะ วันที่สามอยู่เมืองทองวันที่สี่อยู่สวนนงนุชกับสวนใหม่วันที่สี่ วันที่ห้าอยู่แถวประตูน้ำแถว เอ้ย สะพานปลาหรือตลาดปลาของจันทบุรีจันทบูรณ์แล้วก็ ไปที่ ตลาดเพชรพลอยเพิ่นเนาะค่ะ ตลาดเพชรพลอยแล้วก็ คงจะตีกลับในช่วงบ่ายๆค่ำๆเนาะค่ะเนาะ มาถึงบ้านก็ประมาณวันที่หกนี่แหละค่ะ เนาะ แต่ว่าก็ลงคลิปแล้วบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมค่อยติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงเด้อค่ะเดือนสกาวเพิ่นก็ไปรับพระบรมสารีริกธาตุอยู่ อยู่สายสองเนาะค่ะเนาะมาประดิษฐานที่ เจดีย์ ปู่เจียมเนาะค่ะเจดีย์ปู่เจียมได้เฮ็ดไว้เจ๊แดงก็ไปเห็นตั้งแต่ตั้งแต่ยังเป็นเค้าโครงเป็นอิฐมอญสร้างหลายสิบปีละบ่ได้แล้วจักเที่ยตอนนี้แล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะเสร็จสมบูรณ์เมื่อปีกายปีก่อนเนาะ เสร็จเร็วอยู่ค่ะเนาะ บัดนี้ก็ เดือนสกาวไปรับมา เดือนสกาวก็น่าสิมาถึงวันอาทิตย์เจ๊แดงก็จะมาถึงประมาณ วันจันทร์อังคารวันที่หกค่ะถึงบ้านเนาะค่ะเนาะ แต่เอาภาพบรรยากาศแล้วก็หวยลงให้คือเก่าค่ะถ้าชมภาพบรรยากาศที่เจ๊แดงไปเที่ยวเนาะอาจจะไปเที่ยวทะเลเดินตลาดนี่ตลาดนั่นมาให้ชมกัน นิดๆหน่อยๆนะคะเอาตัวเลขลงนำก็บ่ว่ากันเนาะค่ะไปไหนก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแล้วก็ติดตามเจ๊แดงมาตลอดนะคะสั่งครีมเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด โทรมาเลยค่ะจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องอาจจะ ตอบช้าเนาะค่ะเนาะ การที่ดีโทรมาแอดมินเฮารับสายตลอดเวลาค่ะถ้าไม่รับสายเราก็จะโทรกลับอยู่นะคะแล้วก็ครีมชุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนี่ ก็ หนึ่งพันสามร้อย ได้ลอตเตอรี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้แต่ชุดครีมอยู่ในถุงตีฟองใส่สบู่ก้อนเล็กก้อนน้อยถูจนหมดจนเกลี้ยงเนาะเนาะ แล้วก็ยาแคลเซียมยาสายตาก็ทักเข้ามาได้ค่ะนี่ อาหารเสริมบำรุงสายตาเนาะค่ะตา ต่อแดดต่อลมต่อกระจกต่อกินได้หมดทุกต้อนะคะ งดไอ เบาหวานขึ้นตาป้องกันแก้เบาหวานขึ้นตาพร้อมค่ะท่านผู้ชมนะ แล้วก็แคลเซียมนี้บำรุงกระดูกทุกส่วนในร่างกายบำรุงฟันน้ำได้ค่ะกระดูกทุกส่วนในร่างกายแก้ปวดเก้าปวดกระดูกปวดข้อต่างๆข้อตีนข้อมือข้อขาข้อข้อนะคะข้อต่างๆเกี่ยวกับกระดูกค่ะถ้าเขามาได้โทรเขามาได้นะคะถามแอดมินหาเฮา ค่ะท่านผู้ชม เลขคนตระกูลแสนสุขนะคะเจ๊แดงก็เขียนผิดว่าคุณตระกูลแสนสุข วิ่งเงินล้าน สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าวิ่งสามกับสี่ค่ะ วิ่งสามกับสี่ค่ะ สามกับสี่เนาะ แล้วก็จับคู่ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามนะคะ แล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เจ็ดสี่เจ็ดสามอ้าว มีมีมีสามตัวเนาะค่ะเนาะ หลักหลักศูนย์หลักหนึ่งหลักเจ็ด ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสาม เออศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เจ็ดสี่เจ็ดสามค่ะ เจ๊แดงลงเขียนสามศูนย์ก็เลยเขียนแก้ศูนย์สามบ่ลบเนาะค่ะเนาะ แล้วหวยเกาะคู่งวดก่อนมาเด้ค่ะงวดก่อนมา เจ๊แดงสิให้เบิ่ง นี่ค่ะ เบิ่งตัวนี้จังสิเข้าใจง่ายเนาะค่ะ ขอโทษขออภัย ในความขัดข้องนี่คืองวดที่หนึ่งเข้าศูนย์จับตามองค่ะจับตามองนะคะ นี่ค่ะ วิ่งเงินล้านสามกับสี่ ค่ะ นี่คืองวดที่แล้วแปดกับเก้ามาเก้า นี่ค่ะสามกับสี่เนาะค่ะวิ่งเงินล้านเนาะสิมาสามหรือมาสี่ค่อยจับตามองนะคะ ศูนย์สองแปดเก้าก็เข้าศูนย์เก้าเนาะค่ะ มางวดนี้เจ็ดศูนย์สามสี่ค่ะ เจ็ดศูนย์สามสี่สิเข้ากันบ่ มักตัวใดจับคู่ไปค่ะ นะคะ อันนี้คือเพิ่นจับคู่ให้เนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลย ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสามเน้นศูนย์สามกับเจ็ดสามค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดสาม เน้นที่ศูนย์สามกับเจ็ดสามค่ะ เน้นที่ศูนย์สามกับเจ็ดสามเอาที่ติดสาม ศูนย์สามกับเจ็ดสาม เจ็ดสามบ่ออกโดนแล้วเด้ค่ะ เลขเลขที่จะดังงวดนี้เพิ่นว่าสามห้าสามเก้าศูนย์สาม งวดก่อนเพิ่นก็บอกอยู่เลขจะดังแปดสองสองแปดนี่อั้นแท้เจ้ามือเพิ่นว่าก็แม่นอีหลี ค่ะท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปด้วยกันค่ะวิ่งสามกับสี่ค่ะวิ่งเงินล้านเข้าแท้แน่นอนทุกเที่ยกับเข้าบนย่องย่องงวดนี้จังไดจังมาดอบลงไต่เนาะ คิดว่าเจ๊แดงก็คิดว่าเก้ามาบนเด้เก้าหกแปดคิดว่าโอ้ย เป็นศูนย์ศูนย์แปดเก้าก็ซื้อเนาะศูนย์ศูนย์หกแปดก็ซื้อนะ ว้ายเกือบ ถูกสามตัว นะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกัน ก็ลอตเตอรี่ ผู้ใดอยากได้ครีมแถมลอตเตอรี่พันสามร้อยบาทค่ะ อยากได้ก็สั่งมาค่ะเท่ากับท่านซื้อลอตเตอรี่ ในราคา ห้าสิบบาทเด้อค่ะเด้อ ซื้อครีมได้ลอตเตอรี่ไปซื้อครีมได้ลอตเตอรี่ค่ะ เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน วันนี้ก็วิเคราะห์ให้ดี วิเคราะห์ให้มันได้ ทางดีๆซื้อรถน้อยลงเจ๊แดงว่าสิซื้อรถน้อยลงงวดก่อนกับเขา ว่าเสี่ยวจังๆจะหกแปดเนาะค่ะเนาะ ว่าเสี่ยวมันคักๆจะได้แปดเป็นสาม สามเป็นแปดเขาเจ้าว่าน่ะเนาะแม่นอยู่แปดห้าสามมันตัวเดียว มันใกล้เคียงกันมันคือกันค่ะเนาะ ก็ผู้ใดซื้อก็เบิ่งๆแหน่คือจังเจ็ดกับหนึ่งนี่ล่ะเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่า เนาะ มันคือกันคือว่าหกกับเก้าจั่งซี้ล่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันเจ๊แดงไปเอาศูนย์หกหกศูนย์พุ่นนะ หกศูนย์ศูนย์หกซื้อลอตเตอรี่ก็หลายค่ะ ซื้อไว้หลายตัวนะคะเนาะ ท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อก่อนตัดสินใจเงินอยู่ในมือมันหายากยาก บ่ได้เก็บย้อน ย้อนลอต ย้อนลอตเตอรี่กับอั่น ย้อนซื้อถูกซื้อหวยนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ซื้อหวยหลายจนบ่มีเงินเก็บเงินฝากเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นหยาดเหงื่อ เหงื่อบ่ตกบ่ได้ดอกเงินเด้ บ่ทำงานบ่ได้เงิน ได้เงินมาก็ซื้อเลขคันเซาซื้อเลขได้ท่านจะมีอยู่มีกินเลยเนาะคิดว่าเนาะ คันคันบ่ซื้อเลขนี่เจ๊แดงก็สิรวยมีเงินแล้วล่ะ ยามเสียมันเสียหลายกว่าได้เดะ งวดปีนั้นได้เงินได้เป็นล้าน เสียก็เสียเป็นล้านล้านกว่าเลยเด้อค่ะนะ เนาะสะสมมาเป็นปีหลายปีว่าแต่คิดเบิ่งอยู่นี่ ได้เขาน่ะได้ได้สี่งวดมาล้าน บัดนี้มันคืนไปหลายกว่านั้นเป็นเท่าหนึ่งพู้นล่ะค่ะท่านผู้ชมแต่ซื้อหวยมานี่ยามใดสิอดเล่นได้ ยามใดสิอดเล่นได้ คันคนบ่เล่นหวยก็สิพออยากพอกินก็สิห่างสิมีอยู่เด้อค่ะตั้งใจทำงานหาเงินเล่นพอประมาณเนาะค่ะเนาะ เล่นงวดละพันสองพันก็พอนะมะ เนาะ แต่ว่ามันบ่ได้มัน เล่นมาหยังงวดละพันสองพันเนาะ อ๋อ เอาแต่ค่ากับข้าวค่าปลาทูนั่นแหมทางที่ดีอย่าเล่นดีที่สุดค่ะผู้ใดยังไม่เล่นน่ะอย่าเล่น เล่นแล้วมันติด ติดแล้วมันออกยากคิดว่าตัวนั้นก็แม่นตัวนี้ก็แม่น ตัวใดก็แม่นเบิดค่ะเออตัวนั้นก็งามถ้าดังมาตัวนั้นก็ซื้อเที่ยมันกันทุนแบบว่ากันทุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆออกมาบ่ถึงทุนจั่งซี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เมื่อยเมื่อยเดะกับเลขนั่นว่าสิเซาซื้องวดใดมันก็เซาบ่ได้ซื้อไว้อีกล่ะค่ะซื้อไว้แล้วยังบ่เข็ดบ่หลาบ แต่ซื้อไว้เท่านั้นล่ะฮอดมื้อมาจั่งสิซื้อพอจั่งซั้นนี่ว่าโอ๊ยบ่ได้ซื้อก็ว่าซื้อนี่ถูกแล้วเนี่ย เฮ้ย เมื่อยนำเลขแล้วล่ะค่ะ เนาะ เอาสู้ต่อ <laughs> ว่าเมื่อยก็ซื้อไว้แล้วเด้ ซื้อไว้แล้วเด้ค่ะซื้อไว้แล้วเนาะ ซื้อไว้แล้ว เอาไว้แล้วกันลืมคันถูกก็ถูกแต่บิลแรกนี่ล่ะคันบ่ถูกก็บ่ถูกอือรอแม่สว่าง สิได้ตัวใดแม่สว่างสามงวดแล้วบ่ถูกนะ สามงวดแล้วไม่เข้างวดที่สี่ รอเบิ่งเพิ่นสิเข้า ถ้าเพิ่นหลุดเพิ่นหลุดสามสี่งวดถ้าเพิ่นเข้าเพิ่นก็เข้าสามสี่งวดค่ะ เนาะแต่ว่ามันเลขหลายตัวแหน่ ก็ เบิ่งไว้แนมไว้เบิ่งมักซื้อๆส่วนมากก็จะซื้อเบิดซุตัวเพราะมั่นใจว่าเคยถูกนะ เนาะแต่ว่าของแม่สารคามคือจั่งบ่มั่นใจคือจั่งบ่ซื้อเบิดว่านี่ตำแหน่งนั้นมันบ่เคยออก <laughs> ห่าเพิ่งมาออกงวดนี้ โอ้ยเมื่อยไปก่อนค่ะท่านผู้ชมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ